รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้า รายการคนไกลโรค สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรคอาหารด่างสร้างสมดุลช่วงสุขภาพดีสร้างได้กระดูกพรุนเกิดจากอะไรวิธีการแก้ป้องกันดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอโรคแพ้ภูมิตัวเองวิธีการสังเกตวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยนหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอดิเซลเรดพลัส
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปัน
อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับรอบรู้สู้โรควันนี้จะมาแนะนำอาหารด่างสร้างสมดุล ในร่างกายเรานี่นะครับ น้ำเลือดและ ภายในที่เป็นน้ำเนี่ยหรือในเซลล์ร่างกายเราเนี่ย มี pH 7.35 ถึง 7.45 อันนี้คือมาตรฐาน คนที่แข็งแรงนะ คือเป็นด่างนิดๆทีนี้ปกติคนเนี่ยในคนหนุ่มสาวเราก็กินอาหารแบบของทอดเนื้อสัตว์แปรรูปพวกไส้กรอกแฮมเบอร์ แฮมแล้วก็พวก หมูหยองหมูยอรวมทั้งกุนเชียงเนี่ยน้ำอัดลมเนี่ยพวกนี้เป็นกรดหมดเลยนะของหวานของเค็มของมันเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นกรดแต่พอเรา เริ่มอายุสัก 40-50 นี่เริ่มเป็นประเด็นละ คือร่างกายเราไม่สามารถที่จะปรับสมดุลได้ทันทีของความเป็นด่างก็ดึงเอาแคลเซียมมาเรากินไม่พอก็กระดูกบาง อ่อนเพลียเผาผลาญไม่เหมาะสมแล้วก็ติดเชื้อง่ายอักเสบง่ายเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องทำยังไงให้ร่างกายเรา pH เป็นด่างอ่อนๆตั้งแต่ 7.35 ขึ้นไปจนถึง 7.55 7.45 7.55 ก็โดยการที่ เราจะต้องกินอาหารที่เป็นด่าง อาหารที่เป็นด่างก็ตัวอย่างเช่น 1. ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่นมะนาว ส้มพวกฝรั่ง หรือว่าพวกผักบางอย่างที่มันออกขมกล้วยที่ยัง หามๆอยู่มันจะมีรสฝาดหน่อยๆเพราะฉะนั้นอาหารรสฝาดรสเปรี้ยวรสขม มันจะช่วยทำให้สภาพ ร่างกายเราเป็นด่าง สร้างสมดุลในร่างกายนอกจากนี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยก็มีพวกเนี่ย คะน้านะ กะหล่ำปีผักกาดขาวผักใบเขียวทุกชนิดการที่ทำให้เป็นด่างเพราะว่ามันมีแคลเซียมแมกนีเซียม สูงมากพอกินเข้าไปแล้วมันจะปรับสมดุลให้เป็นด่าง โดยปริยายถ้าเป็นผลไม้อย่างนี้แอปเปิลกล้วยนะเนี่ยแอปเปิลกล้วยเอาองุ่นที่ไม่หวานของไม่หวานทั้งหลายอะโวคาโดพวกนี้มีวิตามินซีแล้วมีไฟเบอร์สูงแล้วมันมีโพแทสเซียมตัวโพแทสเซียมก็เป็นตัวหนึ่งที่จะปรับสมดุลกระแสเลือดเราให้เป็นด่างอ่อนๆอันที่3ถั่วและธัญพืชเช่นอัลมอนด์เช่นถั่วลิสงพวกเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันข้าวกล้องด้วยเนี่ย พวกนี้เนี่ย เขาจะมีสภาพเป็นด่างด่างจาก พวกเกลือแร่วิตามินเกลือแร่ที่อยู่ในที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมมี ไขมัน แบบดีๆนะฮะเข้าไปแล้วมันปรับให้เป็นด่าง อันสุดท้ายก็คือน้ำเปล่าผสมมะนาวน้ำเปล่าใส่มะนาวสักแผ่นหนึ่งเนี่ยอันนี้ประเสริฐที่สุดเลยจะทำให้ร่างกายเราเป็นด่างนะถ้าเราจะกินอาหารเป็นด่างเนี่ยก็โดยหลักการคือ กิน เปรี้ยวฝาดขม แล้วกินของไม่หวาน กินของที่มีไฟเบอร์กินผักผลไม้ ต่างๆถั่ว น้ำเปล่า แค่นี้ก็จะทำให้ร่างกายเรา หลีกเลี่ยงการเป็นกรดในร่างกายเรา แล้วขอฝากก่อนจบว่า ทุกมื้อที่เรากินอาหารเนี่ย ขอให้มีผัก ด้วยทุกครั้งไป ให้ได้ผักครึ่งหนึ่ง แล้วทุกมื้อก็ได้ผลไม้ด้วย เนี่ยไปได้มีโพแทสเซียมวิตามินเกลือแร่ครบถ้วน แล้วทุกมื้อก็ลดเนื้อสัตว์แดงลง เพราะเนื้อสัตว์แดงเป็นทำให้ร่างกายเราเป็นกรด ดื่มน้ำเปล่า หลีกเลี่ยงน้ำหวานน้ำอัดลมผลไม้ที่น้ำผลไม้หลีกเลี่ยงเลยนะเพราะหวานมาก แล้วของสุดท้ายที่สำคัญมากคือหลังจากกินเสร็จแล้ว อย่าไปนั่งเหนื่อยหรือหลับ มันจะทำให้ยิ่งแย่ไปใหญ่ก็ทุกท่านเนี่ยนะ ทุกวันพึงระลึกเสมอว่า เราจะต้องเป็นด่างไม่เป็นกรดนะครับแล้วท่านจะปลอดโรคปลอดภัยขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ขอขอบคุณ A Boom Social Wellness Club คลับของคนที่ต้องการยกระดับสุขภาพไปพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอว์สันวิลล่านะครับ
สนับสนุนโดยโลชั่นไวสปาบาคูชิอลผิวไบรท์ใสวิ้งภายใน 7 วัน
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ มาคุยเรื่องกระดูกพรุนกันค่ะ ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงศรีสิริสิริวนารังสรรค์แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นตอนนี้คุณหมออยู่กับมินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องกระดูกพรุนอาจจะต้องให้คุณหมอได้อธิบายขยายความกันหน่อย เพราะว่าหลาย ๆ คนฟังเรื่องของกระดูกพรุนแล้วไม่มีใครอยากเป็นอันนี้ถูกต้องไหมคะอาการมันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ต้องบอกว่า
เข้าใจก่อนว่ากระดูกพรุนคืออะไรนะคะ
ค่ะ
กระดูกพรุนเนี่ยคือภาวะที่ ความหนาแน่นมวลกระดูกเนี่ยลดลง
อื
นะคะมากเกินปกตินะคะปกติแล้วเซลล์กระดูกจะมีการสร้างแล้วก็สลายทำลายตลอดเวลานะคะแต่มันจะสมดุลกันนะคะ
ม ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ที่การสลายตัวของตัวกระดูกเนี่ยการทำลายเนี่ยมันเยอะกว่าการสร้างนะคะตัวกระดูกก็จะบางลงนะความหนาแน่นของตัวกระดูกก็จะบางลงดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกระดูกบางลงความหนาแน่นลดลงก็คือ
ค่ะ
อ่อนแอลงนะคะ
ค่ะ
แตกหักง่ายนะคะอย่างเช่นมีหกล้มนิดหน่อยแรงกระแทกนิดหน่อยก็กระดูกแตกกระดูกหักได้นะคะดังนั้นต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีภาวะที่มีกระดูกแตกหักเนี่ยกระดูกเริ่มบางคนไข้ไม่รู้ตัวนะคะไม่มีอาการนะคะ
อืม อ๋อ อืม ค่ะ ไม่มีอาการ
ใช่ไม่มีอาการปวด
โอ้โฮอย่างงี้แสดงว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเรานี่กระดูกพรุนมากน้อยแค่ไหนอันนี้สามารถตรวจวินิจฉัยได้ไหมคะคุณหมอทุกวันนี้
ใช่ วินิจฉัยได้นะคะเราก็ทำการสแกนตัวกระดูกนะคะเพื่อวัดความหนาแน่นหรือว่าตัวมวลกระดูกเนี่ยว่ามีความหนาแน่นเปลี่ยนไปยังไงนะคะเปรียบเทียบโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเปรียบเทียบกับความแข็งแรงของในวัยหนุ่มสาวในที่แข็งแรงนะคะแล้วเปรียบเทียบดูว่าค่าของมวลกระดูกของเราเนี่ยในส่วนใหญ่คนที่จะทำก็มักจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะผู้ที่มีอายุมากๆนะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะที่มีการทำให้ตัวการทำลายกระดูกเยอะหรือว่าการสร้างตัวกระดูกเนี่ยน้อยลงนะคะเมื่อสแกนออกมาก็มาเปรียบเทียบนะคะถ้ามีค่าต่ำลงนะคะเขาก็จะ
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
มีค่าบอกอยู่นะคะมีเกณฑ์บอกอยู่นะคะ
อืมค่ะ
บางท่านอาจจะเคยไปตรวจสแกนกระดูกมานะคะก็ถ้า เปลี่ยนแปลงไปไม่เกิน1นะคะก็ถือว่าปกติอยู่นะคะแต่ถ้าเผื่อค่า
อืม
ตัวมวลกระดูกนะคะหรือว่าเรียกว่าค่า T-score นะคะอยู่ระหว่าง1
ค่ะ
-1 ถึง -2.5 อันนี้เริ่มว่ากระดูกบางละ
อืม คุณหมอคะเขามีการออกมาบอกไหมคะว่าสาเหตุที่ทำให้กระดูกบางหรือกระดูกพรุนนอกจากช่วงอายุที่เกิดขึ้นแล้วมันมีปัจจัยอื่นที่ไปกระตุ้นให้เขาบางหรือเสื่อมลง
ค่ะ ค่ะก็มีการศึกษามาว่าความเสี่ยงนะคะอย่างเช่นกลุ่มคนน้ำหนักตัวน้อย นะคะคนน้ำหนักตัวน้อยก็เชื่อว่ามีการทำให้แรงที่เกิดขึ้นกับกระดูกเนี่ย
อ๋อ
น้อยนะคะส่งผลให้ตัวมวลกระดูกเนี่ยน้อยกว่าคนในที่
อื ม ค่ะ
น้ำหนักตัวปกติ
อ
นะคะหืรือว่าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะในวัยหมดประจำเดือนนะคะก็จะมีการขาดฮอร์โมนบางตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนพวกนี้นะคะซึ่งทำให้การสร้างแล้วก็ทำลายกระดูกเนี่ยนะคะเยอะขึ้นหรือว่าความเสี่ยงอื่นๆนะคะอย่างเช่นคนไข้สูบบุหรี่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ม ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นประจำชากาแฟน้ำอัดลมพวกนี้นะคะก็จะขัดขวางการดูดซึมพวกแคลเซียมที่เรานำไปสร้างกระดูกได้นะคะหรือว่าทานอาหารกลุ่มที่มีทานอาหารโซเดียมสูงนะคะอาหารที่มีรสเค็มจัดเลยพวกนี้นะคะก็จะเพิ่มการขับของตัวแคลเซียมเลยพวกนี้ที่มันมีความสำคัญในการสร้างกระดูกนะคะดังนั้นต้องบอกโภชนาการก็สำคัญบางคนทานยากลุ่มยาสเตียรอยด์
อืม ค่ะ อืมค่ะคุณหมอ อืม ค่ะ อืมค่ะคุณหมอ อื
ในบางโรคทานต่อเนื่องนานๆนะคะหรือว่าแม้กระทั่งกรรมพันธุ์ก็มีส่วนเหมือนกัน
ม ค่ะ โอ้โฮที่คุณหมอเล่ามาก็คือทำให้เป็นปัจจัยที่ไปเสริมหนุนให้เป็นกระดูกบางกระดูกพรุนได้อันนี้คือเป็นเรื่องเนี่ยทุกวันนี้ทุกคนอาจจะพูดว่าเป็นเรื่องในอนาคตแต่บางคนยังไม่เคยตรวจเลยเราก็ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ได้เป็นกระดูกบางหรือกระดูกพรุนพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้เจออุบัติเหตุหรือว่าไม่ได้หกล้มการที่เราจะดูแลกระดูกเราให้แข็งแรงหรือว่ามีการเสริมหลายคนบอกว่าต้องดื่มนมเยอะๆอันนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยทุกวันนี้อย่างวัยมี่อย่างนี้เสริมยังไงทันไหมคะคุณหมอ
นะคะ ควรจะต้องอยู่แล้วนะคะเพราะว่าโภชนาการที่บอกโภชนาการสำคัญนะคะคือถึงแม้ว่าจะบอกว่าคือกระดูกเราก็จะมีการสร้างทำลายตลอดนะคะโดยช่วงที่มวลกระดูกเราค่อยๆสะสมให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นจริงๆพี่อาจจะช่วงอายุประมาณ30 35 ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยมวลกระดูกจะค่อยๆลดลงละนะคะเริ่มมีการทำลายที่เยอะขึ้นนะคะดังนั้นต้องบอกว่าคนที่เก็บสะสมไว้ดีก็จะมีต้นทุนเยอะนะคะเมื่ออายุมากๆเข้านะคะมีการทำลายเพิ่มขึ้นแต่ว่าเนื่องจากต้นทุนเยอะดังนั้นก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนเนี่ยน้อยกว่าคนที่มวลกระดูกที่ตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยน้อยดังนั้นสิ่งที่เราจะทำให้มวลกระดูกเราแข็งแรงก็ต้องสะสมตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ
อืม ค่ะ อื มค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะคุณหมอ อืม อ๋อ อืม
ทานอาหารนะคะโภชนาการที่เหมาะสมมีทานอาหารก็คือมีอย่างที่คุณมี่บอกเลยมีแคลเซียมที่เพียงพอนะคะทานนมหรือว่าผักใบเขียวหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มปลาเล็กปลาน้อยนะคะที่มีแคลเซียมสูงนะคะหรือว่า หลีกเลี่ยง การทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชา
อาที่คุณหมอบอกไป
น้ำอัดลมพวกนี้ปริมาณต่อเนื่องปริมาณมากนานๆนะคะก็ขัดขวางกันที่จะมีวัตถุดิบในการไปสร้างกระดูกค่ะแล้วก็การออกกำลังกายนะคะยิ่งออกกำลังกายมีแรงที่ลงที่กระดูกนะคะที่เหมาะสมเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะคุณหมอ อ๋อค่ะคุณหมอ อืม
ทำให้มวลกระดูกเนี่ยหนาแน่นขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้คุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกพรุนเชิญค่ะ
ค่ะก็ภาวะกระดูกพรุนนะคะอาจจะไม่ได้ทำให้มีอาการจากภาวะกระดูกพรุนโดยตรงนะคะแต่เมื่อถ้ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นจากการกระดูกหักนะคะอาจจะทำให้คนไข้มีอาการปวดนะคะแล้วก็รูปร่างเปลี่ยนมีหลังโก่งหลังค่อมอาการอ่อนแรงได้ถ้าไปกดทับเส้นประสาทนะคะหรือว่าคนไข้อาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าการแผลกดทับจากการที่เคลื่อนไหวไม่ได้ในเกิดภาวะติดเตียงในผู้สูงอายุนะคะดังนั้นสิ่งที่ ควรจะต้องทำก็คือเราสามารถสร้างมวลกระดูกนะคะสนับสนุนให้มีการมวลกระดูกเราแข็งแรงขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะคะก็มีการทานอาหารโภชนาการที่เหมาะสมนะคะทานแคลเซียมนะคะได้รับวิตามินดีที่เพียงพอนะคะอาจจะไปเดินอาบแสงแดดนะคะหรือว่าถ้าบางคนในปัจจุบันอาจจะไม่ได้อาจจะต้องทานพวกกลุ่มวิตามินยาวิตามินดีช่วยเสริมนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้มวลกระดูกเราแข็งแรงขึ้นนะคะถ้าสงสัยนะคะมีอาการนะคะไม่ว่าจะเป็นหลังโก่งหลังค่อมปวดหลังนะคะสงสัยว่ามีความเสี่ยงอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะก็อาจจะตรวจเช็คมวลกระดูกถ้าเมื่อพบว่าตัวเองกระดูกบางหรือกระดูกพรุนนะคะก็ให้ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อลำตัวแข็งแรงขึ้นนะคะ ให้ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการหกล้ม
ค่ะวันนี้คุณหมอออยมาบอกเคล็ดลับเรื่องของการดูแลการที่เราจะไม่ก้าวไปสู่กระดูกพรุนในอนาคตและที่สำคัญนะคะใครที่มองหาเรื่องของการเสริมอย่างที่คุณหมอออยบอกไปนี่คือถูกต้องเลยนะคะต้องเริ่มแต่วันนี้แล้วนะคะเพราะว่าเราย้อนอดีตไม่ได้นะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
บุกตราคอนยากี้เส้นดีๆได้สุขภาพหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
สนับสนุนโดยโลชั่นไวสปาบาคูชิออลผิวไบรท์ใสวิ้งภายใน 7 วัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอดิเซลเรดพลัส
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ช่วงคุยกับหมอ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองนี่คือมันเป็นกลุ่มโรคถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ในกลุ่มโรคนี้แสดงว่ามันมีหลายโรคที่เรียกว่าเป็นการแพ้ภูมิตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ร่างกายเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดขาว นะครับจะมีระบบที่จะป้องกันเชื้อโรคเวลาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับก็เรียกว่าภูมิคุ้มกันนะนี้เวลาภูมิคุ้มกันหน้าที่ของมันคือไปดักจับเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกายไม่ว่าจะทางอากาศจะทางเลือดทางใดก็ตาม แล้วมันก็จะเกิดกระบวนการต่อต้านเชื้อโรคและเกิดการอักเสบขึ้นในร่างกาย แต่โรคแพ้ภูมิตนเองนั้นหรือเรียกว่า autoimmune นะครับก็คือเป็นภูมิ คุ้มกันของเราเนี่ยแทนที่จะไปทำลายเชื้อโรคก็ดันไปทำลายเซลล์ตัวเองมันเหมือนมันเข้าใจผิดอะครับนึกว่าเซลล์ตัวเองนี่คือสิ่งแปลกปลอมก็เลยไปจับแล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นมา
ค่ะ อืม โอ้
ครับ
ก็เลยทำให้มีเรื่องของความผิดปกติในร่างกายแล้วก็มีโรคต่างๆคุณหมอคะโรคในกลุ่มโรคของโรคแพ้ภูมิตัวเองนี่มีโรคอะไรบ้างตอนนี้ที่เราพบเจอกันอยู่
ครับ ที่เราเคยได้ยินกันนะรูมาตอยด์เคยได้ยินนะ
อ๋อค่ะคุณหมอ
รูมาตอยด์คือโรคข้ออักเสบหลายๆข้อเลย
ที่เป็นตุ่มๆขึ้นใช่ไหมคะ
นะใช่ครับ และระยะแรกจะยังไม่ผิดรูป
อื
แต่ถ้าทิ้งไปนานๆการอักเสบเรื่อยๆมันก็ทำให้
ม
กระดูกอ่อนเนี่ยเสียรูปไปผิดรูปข้อนิ้วก็จะบิด
อ๋อ ค่ะ
ก็จะหงิกๆงอๆหน่อย
อื
นะครับ
ม
โรค SLE นะครับหรือบางคนเรียกว่าโรคพุ่มพวงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นมีอาการหลากหลายระบบเลยนะครับที่มีการอักเสบในร่างกายนะครับไม่ว่าจะตาจะผิวหนังจะมีหน้าแดงจะมีผมร่วงจะมีแผลในปากหรือหอบเหนื่อยไต
อ๋อ
หัวใจเกือบทุกระบบเลยครับ
เหมือนร่างกายเรารวนไปหมดเลย
ใช่ครับเพราะว่าเซลล์ร่างกายอยู่ในทุกๆอวัยวะ
ค่ะ
ทีนี้ภูมิต้านทานไปทำลายไปต่อต้านนะครับก็เกิดอักเสบขึ้นมาในเกือบทุกอวัยวะได้เลยนะครับโรคสะเก็ดเงินเคยได้ยินไหมครับ
อืม ค่ะคุณหมอ ค่ะ เคยได้ยินค่ะคุณหมอที่ผิวหนังอืม
นะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะมีสะเก็ดลอกเป็นขุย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 ออกมาแล้วก็
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างรักษายากหน่อยพวกนี้ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตนเองแล้วก็อีกอันนึงคือโรคไทรอยด์อักเสบชนิดหนึ่งซึ่งพวกนี้ก็จะมาด้วยอาจจะมีอาการของเหนื่อยง่ายหรืออาจจะมีคอโตขึ้นมาแล้วก็อันนี้เกิดจากการอักเสบก็คือแพ้ภูมิตนเองไปทำลายตัวเซลล์ของ
อืม อ๋อ
ตัวไทรอยด์ครับ
ค่ะโรคเหล่านี้ที่คุณหมอยกตัวอย่างมาให้ฟังในกลุ่มโรคของแพ้ภูมิตัวเองคือบางคนสงสัยเหมือนกันว่าบางคนเป็นตั้งแต่เกิดไหมหรือว่าเพิ่งมาแสดงอาการหรือว่าอะไรทำให้มันไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงจนแสดงอาการแบบนี้ออกมาคะคุณหมอ
ครับ จริงๆสาเหตุหลักๆเนี่ยยังไม่มีใครทราบนะแต่มันจะต้องมีการเตือนขึ้นมาว่าทำไมภูมิต้านทานตัวเองไปทำลายเซลล์ตัวเองก็แสดงว่ามันน่าจะมีการผิดเพี้ยนไป
อ๋อค่ะ อืม
นะครับอาจจะได้รับการกระตุ้นอะไรบางอย่างนะครับ แล้วทำให้เกิดการอักเสบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปเกิดเหมือนกับไปอักเสบผิดที่ผิดตำแหน่งนะครับอาการน่ะอาจจะนำมาด้วยเรื่องของปวดข้อเรื้อรัง
ค่ะ อืม
นะครับผื่นผิวหนังเรื้อรังคือสังเกตนะจะมีคำว่าเรื้อรัง
ค่ะแสดงว่าเป็นต่อเนื่องไม่หายสักที
เรื้อรังหมายเขา ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเพราะว่าเราเกิดจากภูมิต้านทานมาทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันงั้นก็จะไม่มีโอกาสที่จะหยุดสักทีเพราะมันไม่ใช่การติดเชื้อนะครับ
อืม ค่ะ
บางคนก็จะมีอาการของกรวยไตอักเสบ
อื
นะบางคนก็จะมีอาการของไข้ต่ำๆตลอดมันก็เหมือนมีการอักเสบในร่างกายตลอดเหมือนเราไม่สบายเนื้อสบายตัว
ม ค่ะ
ข้อก็ขัดปวดไปหมดนะครับผื่นก็ขึ้นผมก็ร่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คืออะไรก็ตามที่มันมีการอักเสบโดยที่ไม่ทราบสาเหตุต้องนึกถึงโรคแพ้ภูมิซึ่งอันนี้อาจจะต้องไปพบคุณหมอซึ่งการวินิจฉัยไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ ค่ะคุณหมอ
เจาะเลือดนะครับเจาะเลือดเสร็จเนี่ยสามารถรู้ได้เกือบหมดแล้วว่าโอเคน่าจะใช่โรคแพ้ภูมิหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าปรากฏว่าสมมุติใช่แล้วกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยาก็ รักษาได้นะครับสามารถกดอาการได้
ค่ะ อืม
เมื่อมันภูมิต้านทานทำงานหนักเกินไปต่อต้านเซลล์ตัวเองเราก็กินยาเข้าไปเพื่อ
กดเขาอื
ระงับ กดภูมิเขาเรียกกดภูมิต้านทาน
ม
ของเราเองไม่ต้องไป ต่อต้านเซลล์
ค่ะคุณหมอแสดงว่าเรื่องของการสังเกตอาการตัวเองรวมถึงการดูแลร่างกายให้แข็งแรงก็จะควบคู่ไปกับการที่ถ้าวันหนึ่งร่างกายเราผิดปกติเราก็จะสังเกตเห็นก่อน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามันยังเป็นอาการลักษณะแบบที่คุณหมอยกตัวอย่างมาข้างต้นก็สามารถไปพบคุณหมอได้ให้วินิจฉัยตรวจให้ละเอียดได้
ใช่ครับ เพราะหลายคนจะบอกว่าอ๋อรักษาสมมติเขาเพิ่งเป็นแล้วกันนะ
อืม ค่ะคุณหมอ
เพิ่งเป็นแล้วเขาก็รักษาอาจจะกินยาซื้อยากินเองกันก่อนแต่ทำไมไม่ยุบบวมไม่หายปวดทำไมข้อยังบวมทำไมผื่นยังไม่หายทำไมไข้ยังไม่หายอย่างเงี้ยบางคนก็เหมือนท้อละ
อืม อ่า อืมค่ะคุณหมอ
นะแต่ที่จะบอกวันนี้ก็คืออย่าเพิ่งท้อ
ค่ะ
เพราะมันอาจจะเป็นกลุ่มโรคนี้ก็ได้
อืม
ที่เป็นโรคของภูมิต้านทานตัวเองเนี่ยทำลายตัวเซลล์ตัวเองเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปพบคุณหมอเจาะเลือดไปตรวจวินิจฉัยใช้ยากดอาการแล้วร่วมกับออกกำลังกายกินอาหารให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าภูมิต้านทานจะโดนกระตุ้นก็เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมมากระตุ้น
อืมค่ะ
บางคนยังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่เลยยังกินอาหารที่อาจจะไม่ถูก ไม่ดีนะ
ค่ะคุณหมอ
พวกนี้มันก็มีการไปกระตุ้นร่างกายให้ออกมา ให้ภูมิต้านทานมันออกมาทำงานนะโดยอาจจะไม่เหมาะสมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับตัวเองด้วยออกกำลังกายนะครับต้องบอกเลยว่ามีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งก็ต้องกินยากดภูมิมาหลายสิบปี
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
จนวันหนึ่งก็เกิดอยากเปลี่ยนตัวเองครับ
อา
ก็ไม่อยากกินยาแล้วทำยังไงดี
อืม
ก็เลยลองไปออกกำลังกายไปเดินครับ
ค่ะ
เดินทุกวันทุกวันน้ำหนักลด
อืม
หายเลยครับ
แข็งแรงขึ้น
อาการของโรคไม่มีหยุดยาได้เพราะอะไรครับเพราะการออกกำลังกายมันเป็นตัวช่วยทำให้
ค่ะ ปรับพฤติกรรมได้แล้ว
ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะภูมิเซลล์ตัวเองก็แข็งแรงนะภูมิต้านทานก็ปรับเข้าสู่กระบวนการปกติครับ
อืมฟังแบบนี้แล้วจริงๆแล้วก็คือเหมือนให้กำลังใจคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ด้วยรวมถึงใครที่ยังไม่เคยเป็นหรือว่ายังไม่เคยรู้จักเรื่องของกลุ่มโรคนี้ก็จะได้ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเผื่อคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักกำลังมีอาการแบบนี้จะได้สังเกตไปด้วยกันสุดท้ายนี้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองเชิญค่ะ
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับโรคแพ้ภูมิตนเองเนี่ยนะครับไม่อาจจะไม่ใช่เป็นโรคใหม่นะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อเรามีอาการที่แบบรักษาไม่หายสักทีแล้วกันนะไม่ว่าจะปวดไม่ว่าจะผื่นผิวหนังไม่ว่าจะมีแผล
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะมีไข้ต่ำๆนะครับอย่าลืมนึกถึงโรคแพ้ภูมิตนเองนะครับ อาจจะต้องไปพบคุณหมอ สถานพยาบาลใกล้บ้านแล้วลองไปปรึกษานะครับอาจจะมีการเจาะเลือดแล้วก็มีการรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะมาให้ความกระจ่างหลายคนก็สงสัยว่าเรื่องของโรคนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทำให้เราตื่นตระหนกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้เท่าทันโรคต่างๆแล้วปรับตัวรักษาสุขภาพร่างกายเราก็แข็งแรงและห่างไกลโรคได้เหมือนกันขอบคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บุกตราคอนยากี้เส้นดีๆได้สุขภาพหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยนหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอดิเซลเรดพลัส
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.